เครือใหญ่มาก ดูเท่านิ้วโป้เลย มาลุ้นกัน หัวจะใหญ่ขนาดไหนนี่ หัวโผล่แล้วนี่ครับ แค่นี้ก็หัวโผล่แล้วครับ หัวกอย มา มาลุ้นกัน ฟันเครือก่อนครับ ฉับเข้าให้ แล้วมาลุ้นกัน
น้ำ
ใหญ่ขนาดไหน เนี่ยหัวทั้งนั้นครับ
อืม
นี่ดูความใหญ่ ใหญ่มาก
อืม
มา เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่า เอาขึ้นแล้วจะใหญ่ขนาดไหน
อืม
อันนี้แค่ดูบริเวณก่อน มา ล้อมก่อนครับ ขุดล้อมก่อน น้ำ ดูบริเวณ หัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับ บริเวณครับ ยาวมาถึงนี่เลยครับ ไม้หนาม บริเวณหัว มาถึงนี่เลยครับ ดู ความกว้าง เดี๋ยวรองัด ลุ้นกัน
คุณคิดว่าแน่เหรอ ต้องมาแซะฝั่งนี้ งั้นลมใส่
เริ่มครับลากไม้ <laughs> นี่
โอ้ นั่นน่ะหัวแตกไปแล้ว
เอ้ย
หัวไปแล้ว บอกว่าไปเป็นคอนโด
โอ้โห
ไม่แซะฝั่งนู้นน่ะ หนูบอกแล้ว
ไม่เป็นไร
ประมาณเดี๋ยวบอกปิ้นขึ้นมาแล้วเราค่อยไปเอามันต่อ เละหมด
เอ้ย โอ้
อืมหมดไหมหมด หมด หมดกัน มันต้องล้อมหมด หมด เป็นกลมกลมๆแบบเมื่อกี้ เอาเอา
โอ้
เอาไม่เป็นไร อืม หยุดไหม วิดีโอพอยัง หรือจะรอขึ้น
อ่ะ อันนี้ก่อน
ให้นี้ก่อนเพราะว่าหมดแรง
<laughs> แรงเดี๋ยวรองัดขึ้น โอ้ใหญ่จริง
หยุดไปเลยหรือว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายตอนงัดขึ้นมาอีกที หยุดไว้ก่อน